นี่ก็เป็นเช้าที่ สิบ ตุลาคม หลังจากที่กินอาหารเช้าจากโรงแรมแล้วเราก็จะมุ่งหน้าไปจังหวัดพิษณุโลกจ้ะ แต่ก่อนจะไปถึงเราก็แวะข้างทางจ้ะซื้อปลาเค็มแดดเดียวทอดเนาะเราให้ร้านเขาทอดให้เราเรียบร้อยเลยจ้ะ เสร็จแล้วเราก็ถึงแล้วจ้ะ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลกจ้ะ เพื่อจะมาไหว้พระเนาะ นี่เราก็เข้าไปไหว้พระเสร็จแล้วเราก็ออกมาถ่ายรูปกันข้างนอกจ้ะ เราก็เดินดูรอบๆบริเวณวัดเนาะเพื่อสักการะกราบไหว้พระที่อยู่ที่นี่เนาะ เราก็ได้ถ่ายรูปมาไม่เยอะจ้ะ ส่วนใหญ่มีแต่รูปเนาะไม่ค่อยมีวิดีโอจ้ะ แล้วเราก็ออกมาถ่ายหน้าวัด พอเสร็จแล้วเราก็หาของกินตอนกลางวันจ้ะ เราก็ไปกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวที่ใส่ถั่วฝักยาวแต่ก็อร่อยดีเนาะ <laughs> พอได้เสร็จเราก็จะมาถ่ายตรงวัดต่ออีกหน่อยนึงเนาะ เราก็เดินทางมุ่งหน้าไปจังหวัดเพชรบูรณ์จ้ะ ไปจังหวัดเพชรบูรณ์เราก็จะไปถึงจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ำพอดีเนาะ เราก็จะเข้าโรงแรมเลยจ้ะ พอจะเข้าโรงแรมเสร็จก็เปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้ามาเล่นน้ำกะสระจ้ะ สระน้ำเย็นเจี๊ยบพี่น้องเอ้ยเพชรบูรณ์หนาวแล้วเด้อ แล้วเราก็จะถ่ายรูปกันนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าเราถ่ายวิดีโอไม่เยอะจ้ะ พอจะเล่นน้ำเสร็จแล้วเราก็สั่งพิซซ่าของโรงแรมมากินจ้ะ เราก็พลากุ้งเนาะ แล้วฉันก็ซื้อเมี่ยงมาด้วย แล้วเราก็กินปลาที่เราซื้อมาปลาทอดเนาะ พอตอนจะกลับเช็คเอาท์ออกเราก็มาถ่ายรูปหน้าโรงแรมนิดหน่อยจ้ะ พร้อมเดินทางสู่วัดผาซ่อนแก้วเนาะ พาเด็กๆมาไหว้พระที่นี่นะจ้ะ บรรยากาศดีมาก วัดผาซ่อนแก้วจ้ะ ดูบรรยากาศ วันนี้เป็นวันที่ดีมากเลยจ้ะ ไปวัดไหนก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ มาวัดผาซ่อนแก้วก็อากาศเย็นๆดีเนาะ เด็กๆก็เดินชมจ้ะ เพราะว่าอากาศดีไม่เหนื่อยไม่บ่นจ้ะ เราก็จะได้รูปซะส่วนใหญ่นะ วิดีโอก็จะไม่ได้เนาะวัดนี้ <laughs> นี่เป็นพระสีชมพูจ้ะ อยู่ชั้นสองเนาะ ก็สวยงามตามท้องเรื่อง วิวบรรยากาศก็จะประมาณนี้จ้ะ พอได้ไหว้พระถ่ายรูปกันเสร็จแล้วก็จะพากันเดินทางกลับเนาะ ไดจี้ก็อยากแวะร้านลุงโทนี่ก็เลยได้แวะก็เจอลุงโทนี่ก็ขอลุงโทนี่ถ่ายรูป แล้วป๊าป๊าก็ถ่ายรูปกับหมูหันจ้ะ พอได้เสร็จเราก็เดินทางกลับประจวบคีรีขันธ์ได้จ้ะ สวัสดีจ้ะ